เดี๋ยวฟ้าจะมารีวิวนะคะ ว่าหลังจากที่เราผ่าคลอดไปเมื่อคืนแล้ว ตื่นเช้ามามีอาการยังไงบ้างนะคะ เมื่อคืนฟ้าผ่าคลอดตอนตี 1เสร็จจากห้องคลอดก็คือตี 2นะคะ แล้วเขาก็พาไปพักฟื้นจนถึงตี 4นะคะ แล้วก็พาเรากลับมาที่ห้องที่เราจะต้องนอนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยตอนเช้า6โมงนะคะฟ้าก็ตื่นขึ้นมานะคะ ก็มีอาการปวดแผลเล็กน้อยนะ เนื่องจากว่าเขาให้ยามอร์ฟีนหรือว่ายาบล็อกหลัง แล้วก็มีเรื่องของยาแก้ปวดเข้ามาช่วยด้วยนะคะทำให้วันนี้ค่ะพอครบ 24 ชั่วโมงนะถึงจะเริ่มมีอาการปวดที่มากขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถขยับส่วนล่างที่เป็นขาได้แล้วนะคะ แล้วก็สามารถลุกนั่งได้ปกติเลยโดยที่แบบไม่ได้ปวดมากค่ะฟ้าก็ถือว่าฟ้าฟื้นตัวค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะว่าอาการแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็จะปวดมาก แล้วก็มีเรื่องของการอาเจียนด้วยค่ะ แต่ว่าของฟ้าเนี่ยคือไม่มีคุณหมอระหว่างนี้ตอนเช้าก็ให้จิบน้ำเล็กน้อยนะคะ เฉพาะตอนที่มีการกินยาเท่านั้นนะ ระหว่างวันนี้ก็คือห้ามจิบน้ำนะคะ แล้วก็จะให้ทานอาหารอีกทีก็คือตอน5 ทุ่มของคืนนี้ค่ะ ซึ่งมื้อแรกนะคะเขาจะให้ทานเป็นน้ำซาวข้าวหรือว่าซุปกระดูกนะคะ แต่ว่ามีแค่ซุปนะ หลังจากมื้อดึกวันนี้ที่เริ่มมื้อแรกตอน5 ทุ่มใช่ไหมคะ ตอนเช้าพยาบาลก็บอกว่าสามารถเลือกได้ว่าเป็นโจ๊กหรือว่าเป็นข้าวต้มก็เหมือนขยับความหยาบขึ้นมาค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิววันที่2ให้นะคะ บ๊ายบาย